วันนี้ผมจะมาสอนรับหมัดพลัง return นะครับ ซึ่งมันก็มาใหม่ล่าสุดนะครับ อย่างแรกคุณผู้ชมเนี่ยต้องมี 8,000 พันนะคุณผู้ชมผมยังไม่ถึงเลย อย่างที่สองคุณผู้ชมต้องให้ใช้ magnet ครับ ให้ไปต่อยให้คนตายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปต่อยให้ดู มันจะได้เบรกขึ้นมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปต่อยให้คนนี้ตายก่อน โอเค คนนี้แหละ หาจังหวะคนนี้ครับคุณผู้ชม นี่แน่โอ้โห คนนี้มันแหลกอ่ะคุณผู้ชม นี่เราฆ่าแล้ว เฮ้ยทำไมยังไม่มีเบสขึ้นมาหมายถึงเบสนะ คุณผู้ชมผมรู้แล้ว คือต้องตบให้เขาตกลงไปแล้วก็ใช้ skill แม่เหล็กนี่แหละดูมาถึงจะได้เบสนะครับคุณผู้ชม แต่ข้อแบบ so sad อะ8,000พันคุณผู้ชม so sad โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายคุณผู้ชม